สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาต้มฟักใส่กระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูอ่อนๆเลยนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ อากาศค่อนข้างไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นะคะ เราก็อยากซดน้ำอะไรร้อนๆนะคะ ดังนั้นก็เลยทำอะไรทานดี กลับมาบ้านเห็นฟักอยู่นะคะ เราก็จะต้มฟักใส่กระดูกหมูค่ะนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ นี่เราก็มาจัดการนะคะ หั่นฟักหั่นอะไร มองไปข้างหลังเห็นน้องแมวไหมคะ ไม่รู้ว่านางมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ก็จะมีน้องสีทองนะคะ แล้วก็น้องสีเทานะคะ นี่ค่ะ นางมาให้กำลังใจนะคะ ขณะที่แม่กำลังทำกับข้าวนะคะ นี่คือฟักของเรามาแล้วค่ะ น้องสีเทาของเรานะคะ นี่คือฟักแบบว่าที่ได้มานะคะ เราก็จะมาเอาเม็ดออกก่อนนะคะ ถ้าใส่เม็ดลงไปแล้วมันจะเปรี้ยวนะคะ เราก็หั่นตามที่แบบเราต้องการเลยนะคะ เราต้องการประมาณไหนเราก็หั่นไปเลยตามชอบเลยนะคะ ส่วนตัวไม่ชอบชิ้นใหญ่มาก เพราะว่าใช้เวลาต้มนานนะคะ ก็จะเอาชิ้นพอประมาณที่เราชอบนะคะ สีทองและสีเทามาแล้วนะคะ แม่เขามาคลอดทิ้งไว้นะคะ คลอดไว้ 3 ตัว แต่เห็นแค่ 2 ตัวนะคะ ก็เลี้ยงไว้ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อน้องง่าวนะคะ มาหลงไว้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็มีแมวอยู่ 3 ตัวค่ะที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะนะคะ ได้แล้วนะคะ จากนั้นมาดูส่วนผสมของเรานะคะ เรามาเทพริกไทยใส่หมดถุงเลยค่ะ ถุงละ 5 บาท โขลกๆๆลงไป ตามด้วยกระเทียมของเรานะคะ กระเทียมจีนนะคะ ตักมาคลุกเคล้ากับหมูของเรานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมเครื่องปรุงต่างๆลงไปนะคะ ใส่ผงนัวลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยรสดีนะคะ รสดี ใส่ตามชอบเลยนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย อันนี้ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะนะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ หมักทิ้งไว้สักครู่นะคะ แล้วเราก็จะมาต้มจืดนะคะ หมักทิ้งไว้เพื่อให้มันเข้ากันกับเนื้อหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากนั้นเราก็มาต้มน้ำ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่คนอร์นะคะ คนอร์ซุปหมูลงไป 1 ก้อน ตามด้วยนะคะ ซี่โครงหมูของเราที่เตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว เดือดเราก็จะใส่นี่ลงไปเลยค่ะนะคะ ฟักปิดฝานะคะ ต้มไว้สักพัก พอน้ำเดือดเปิดฝานะคะ ฟักสุกแล้ว จากนั้นเราก็เติมผักชีนะคะ เติมต้นหอมลงไปพร้อมทานค่ะ